สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มรถหรูในบ้านเรา ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ครับ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมให้ความสนใจพอสมควร เพราะมันเป็นรถที่มีส่วนประกอบระหว่าง Coupe กับ saloon ตามคอนเซปต์ของเขาได้อย่างลงตัว มาพบกับ Mercedes benz CLS350 หรือรหัส W219 ถ้าใครสนใจรถคันนี้ติดต่อคุณน้ำตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ C219 หรือ W219 ที่ใครหลายคนเรียก เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Luxury Car หรือว่า E Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz แต่ Mercedes-Benz ไม่ได้บอกว่ามันเป็นคลาสที่อยู่ใน E Segment นะ แต่ทาง Mercedes-Benz ให้คำจำกัดความว่ามันอยู่ระหว่าง E class กับ S class ครับ โดยมันใช้แพลตฟอร์ม W211 เป็นพื้นฐานสำหรับรถที่เป็นรถ Coupe แบบ 4 ประตูแบบนี้นะ แต่ทาง Mercedes-Benz เองเขาจะเรียกรถแบบนี้ว่าเป็น Fastback ซึ่งมันจะเป็นลักษณะท้ายลาดครับ หลายคนอาจจะงงว่า Fastback กับ Liftback มันต่างกันยังไงล่ะ เพราะว่าดูรูปทรงมันใกล้เคียงกันมากเลยคำว่า Fastback ตามที่ลุงเข้าใจนะ ก็คือมันเป็นรถที่ลักษณะเป็นท้ายลาดครับ เพื่อให้มีแรงกดหรือมีแรง aerodynamic แต่ว่า Liftback มันจะเป็นรถที่คุณสามารถเปิดฝากระโปรง และเปิดกระจกหลังขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวได้ครับ โดยมันถูกออกแบบมาเป็นคอนเซปต์แบบว่าเป็นรถที่ผู้บริหารขับเองนะครับ เพราะว่ามันเน้นห้องโดยสารทางด้านหน้ามากกว่าห้องโดยสารทางด้านหลัง และมันเปิดตัวครั้งแรกในปี 2004 จนถึงณปัจจุบันเนี่ยผ่านมาแล้ว 3 generation generation ที่ 1 C219 ในปี 2004 ครับ generation ที่ 2 C218 ในปี 2010 generation ที่ 3 C257 ในปี 2018 ครับ ด้านการออกแบบ CLS ได้คุณมิเชล ฟริงค์เป็นผู้ออกแบบครับ ตั้งแต่เปิดตัวต้องยอมรับว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมพอสมควรครับ ยอดขายในอเมริกากับยุโรปมันขายได้มากกว่า 1.3 แสนคันครับ รถที่รีวิวในวันนี้คือ Mercedes-Benz CLS 350 Gen ที่ 1 รหัส C219 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2004 จนถึงปี 2010 ครับ และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2006 สำหรับไมล์คันนี้อยู่ที่ 1.6 แสนครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลที่คานหน้าจะมีตรงนี้ 1 จุดครับ และที่ฝากระโปรง 1 และ 2 ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 3.5 ลิตร รหัส M272 E35 V6 Double Overhead Camshaft 24 วาล์วแรงม้า 272 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เกียร์เป็นอัตโนมัติ 7 สปีดโทนิก มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 อยู่ที่ 7 วินาที top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.6 เมตรครับ ช่วงล่างทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบอิสระ multi-link coil spring ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS EBD BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถด้านหน้ามีขนาด 255 40 18 ด้านหลังมีขนาด 285 35 18 อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าเท่าที่เช็คข้อมูลจากต่างประเทศเป็นแบบนี้จริงๆ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ 245 จนถึง 255 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 130 มิลลิเมตร น้ำหนักรถมีขนาด 2.2 ตันครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบ Coupe แพลตฟอร์ม W211 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 80 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ อันนี้เท่าที่เคยลองใช้งานดู เวลาผมใช้น้ำมันต่ำกว่า มันจะมีอาการเครื่องกระตุกครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นกุญแจแบบน้ำเต้า แต่สมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในตัวรุ่นอื่นของ Benz เนี่ยมันจะเป็นแบบปุ่ม Push Start แล้วนะ แต่ว่าตัว CLS ตัวนี้ยังให้กุญแจแบบน้ำเต้าอยู่ครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้เบนซ์คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลยนะ กระจกมองข้างจะเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยหรือมุมมองให้มันกว้างขึ้นครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 10 ทิศทาง และ memory เบาะได้ 3 ตำแหน่ง ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บาน ด้านล่างเป็นสวิตช์เปิดฝาท้าย ช่องใส่เอกสารมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรครับ ความกว้างของมันสามารถใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้นะ มีไฟ ground light หรือว่าไฟ welcome light ให้ด้วย เฉพาะประตูคู่หน้านะ แผงประตูวัสดุเป็น soft touch เกือบทั้งหมดนะ ยกเว้นบริเวณนี้ครับที่เป็นหนังและตรงนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ตัวเพจจะอยู่ที่เสา B ครับ อีกจุดหนึ่งเบาะไฟฟ้า สวิตช์ควบคุมจะอยู่ที่แผงประตูนะครับ คันนี้มีหนุนหลังมาให้ด้วย ที่เบาะคนขับจะมีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ ที่ด้านหน้าเบาะจะมีช่องเก็บของครับ ที่พักเท้าเหมือนจะทำตำแหน่งมาให้ครับ แต่ไม่มีแป้นรอง เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบ มาปลดตรงนี้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าและช่องเสียบ OBD2 มันสามารถใช้เกจ Race 1ได้ครับ ที่เปิดไฟหน้าไฟหรี่แล้วก็ไฟ parking ครับ คันนี้เป็นระบบไฟออโต้ด้วยนะ ด้านล่างจะเป็นที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าครับ กุญแจจะเสียบตรงนี้ครับ ใช้ลักษณะบิดแล้วก็สตาร์ทตามปกติ ช่องแอร์จะเป็นลักษณะกลมครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 4ก้านหุ้มด้วยหนังครับ ขนาดการจับสำหรับผมเนี่ยเล็กไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ ใช้งานได้ดี ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันมัลติมีเดีย แล้วก็ข้อมูลตัวรถครับ ทางด้านขวามือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงและโทรเข้าโทรออก แต่จะอยู่ตรงกลาง พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เป็นแบบไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบกระดกเวลาที่เราดับเครื่องรถ มันจะดึงขึ้นครับ cruise control จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยว และที่ปัดกระจกจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้ 3 ระดับครับ เรือนไมล์จะเป็นหน้าจอแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็นหน้าจอหลักๆ ได้ 3 หน้าจอ ไล่ฟังก์ชันจากซ้ายไปขวา น้ำมัน นาฬิกา ตรงกลางเป็นความเร็วครับ ไมล์ความเร็วถึง 260 นะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นวัดรอบและอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดโดยรวมดูหรูหราตามสไตล์เบนซ์ครับ แต่ก็อย่างที่เขาพูดกัน มันมากกว่า E class ครับ แต่มันก็ไม่ถึง S class ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องนะ ตัววัสดุด้านบนจะเป็นหนังหุ้มครับ ส่วนไหนที่สัมผัสกับร่างกายเราได้ ตรงนั้นจะเป็น soft touch ยกเว้นตรงบริเวณคอนโซลที่เป็นลายไม้ แอร์แบ็กมีทั้งหมด 8 จุดครับ คู่หน้า 2 ที่เบาะคู่หน้า 2 ที่เสา B2 และที่ประตูหลังอีก 2 ครับ ช่องแอร์จะวางคู่กัน 2 ช่องครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกวัสดุภายใน ซึ่งมันจะลอกลักษณะนี้ครับ ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลครับ จุดเด่นของมันก็คือมันสามารถควบคุมอุณหภูมิแยกกันทุกเบาะเลยนะ ด้านหน้านะครับ ซ้ายขวาแยกกันแล้ว ด้านหลังซ้ายขวาก็ควบคุมอุณหภูมิแยกกันครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ทางด้านซ้ายมืออันนี้เป็นสวิตช์ auto แล้วก็โหมดควบคุม ไล่ฝ้าด้านหน้า อากาศภายในภายนอก ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้าย แล้วก็ฟังก์ชัน Rest เบาพัดลม ปิด เพิ่มแรงลม ควบคุมอุณหภูมิพร้อมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สวิตช์ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา Air Compressor ไล่ฝ้าด้านหลัง สวิตช์ auto แล้วก็โหมดการใช้งานครับ วิทยุจะเป็นวิทยุที่ติดตั้งมาจากโรงงาน มีระบบนำทางมาให้ด้วย ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับโทรเข้าโทรออกระบบนำทางแล้วก็เครื่องเสียงนะ ส่วนทางด้านขวามือจะเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ ต่อมาเป็นม่านด้านหลังครับ กด1ที เปิดการใช้งาน ถ้ากดอีกทีเป็นการยกเลิกครับ สวิตช์ควบคุมหัวหมอนที่เบาะแถว 2 กด1ทีจะยกเลิกการใช้งานครับ ปิดระบบ Airbag สวิตช์ไฟฉุกเฉิน Central Lock และ ESP On Off ครับ ที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีดนะ มันสามารถเล่น shift up shift down ได้ครับ โหมดการใช้งานจะมีอยู่ 2 โหมดก็คือ C กับ S ผมไม่แน่ใจว่า C เนี่ยจะเป็น custom หรือเปล่านะครับ แล้วว่า S เป็น Sport หรือเป็น Standard อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ แต่คันนี้เท่าที่ลองดูมันจอดแปะไม่ได้นะครับ และสวิตช์ Parking Sensor จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นถังขยะครับ บางทีผมก็เอาไว้ใส่ขวดน้ำนะ มันสามารถใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้ ที่พักแขนจะเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกับคอนโซลกลางเลยครับ ตัววัสดุมันจะหุ้มด้วยหนังนะ ความรู้สึกในการเท้าให้ความรู้สึกที่ดี ตำแหน่งการใช้งานอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ เวลาที่เราเลื่อนคันเกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่งดี มันจะพอดีเลยนะ ทางด้านขวาตำแหน่งที่พักแขนอยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นเดียวกันครับ ข้างใต้ที่พักแขนมันสามารถเปิดได้2ด้านครับ สะดวกดีนะผมชอบ จะเป็นเก๊ะใส่ของครับและที่ใส่โทรศัพท์ด้วยเวลาที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวรถยนต์จะต้องเชื่อมจากตรงนี้นะข้างใต้จะเป็นช่องใส่ของครับมีฝาปิดให้ด้วย อีกส่วนหนึ่งจะเป็นช่องใส่ของข้างนอกครับตรงนี้ มันจะมีช่องสำหรับให้เปิดแอร์ให้ความเย็นเข้ามาข้างในได้ด้วยครับเวลาที่เราเปิดไฟหน้าจะมีไฟส่องของให้ด้วยครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงโดยอัตโนมัติครับ สวิตช์ปิดการทำงานเวลาลากจูง สวิตช์ปิดเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหวครับ ไฟส่องแผนที่ จะอยู่ตรงนี้ครับ ไฟส่องห้องโดยสาร ไฟประตูแล้วก็ไฟที่ห้องโดยสารแถว2สวิตช์จากตรงนี้ครับ ม่านบังแดดเป็นวัสดุตัวเดียวกับแผงผ้าหลังคาครับซึ่งผมไม่ชอบเท่าไหร่เพราะใช้ไปนานๆแล้วสีมันจะซีดครับ มันสกปรกง่าย ข้างใน มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองบานครับ เวลาเปิดออกสวิตช์ไฟจะติด แผงผ้าหลังคาหลุด ถือว่าเป็นอาการประจำรุ่นของรถตระกูลนี้อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ตรงนี้ที่เป็นนะครับที่เสา A เสา B เสา C เป็นหมดสำหรับใครที่ไปหารถรุ่นนี้มาใช้ถ้าแผงผ้าหลังคาลอก ถือว่าเป็นปกติครับมือจับมีมาให้ทั้ง4อันนะ ที่เบาะด้านข้างคนขับตรงด้านหน้าจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ปฐมพยาบาลครับ และด้านข้างจะเป็นที่ใส่ของครับ เบาะนั่งสบายครับมันนั่งเหมือนรถเบนซ์ธรรมดาโดยทั่วไปนี่แหละแต่ในความรู้สึกของผมก็คือผมว่ามันจะดูแคบกว่ารถ E class นิดนึง เบาะนั่งสบายมากตามสไตล์เบนซ์ครับหัวหมอนมันปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าครับ และมันสามารถปรับมาทางด้านหน้าได้ด้วย มันรับกับศีรษะได้ดีครับใช้งานจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมาก เบาะที่นั่งข้างคนขับปรับได้เหมือนเบาะคนขับเลยนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้10ทิศทางมีหนุนหลังมาให้ด้วย และ memory เบาะได้3จุดครับ ให้มาครบมาก legroom จุดที่แคบที่สุดมีขนาด1กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้า ใหญ่พอสมควรครับแต่ ถ้าผมเอาไปเปรียบเทียบกับตัวแพลตฟอร์มเดียวกันอย่าง W211 ผมมีความรู้สึกว่าที่เบาะด้านหน้าแคบกว่านิดนึงฮะ Headroom เวลาที่เบาะอยู่ในจุดต่ำสุด มันจะมีพื้นที่ขนาด3กำปั้นครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ C219 ก็คือในเรื่องของกระจกเปลือยครับพอมันเป็น frameless design แล้วเนี่ยมันทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น เวลาปิดแล้วกระจกจะดันขึ้นครับ เวลากระจกลงมันก็จะดูมีความเป็นสปอร์ตครับ ประตูด้านหน้าและประตูด้านหลังกว้างนะ แต่ว่าประตูด้านหลังเหมือนว่าจะเปิดได้กว้างมากกว่า เพราะว่าองศาจะเกือบ 90 องศาเลย การเข้าออกทำได้สะดวกครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถทรง Coupe เสาซีจะติดครับ แผงประตูเป็น soft touch เกือบทั้งหมดครับ ยกเว้นตรงนี้ที่เป็นหนังเท่านั้น ด้านล่างมีช่องใส่ของ และด้านข้างมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ครับ ที่เบาะแถว 2 จะมีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยครับ ด้านหลังเบาะจะมีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ใบครับ ไฟส่องห้องโดยสารมาจะทำงานร่วมกับสวิตช์ทางด้านหน้านะครับ แต่ไฟส่องแผนที่จะแยกกัน คอนโซลกลางมันออกแบบมาให้ยาวตั้งแต่หัวจรดท้ายครับ ที่ด้านหลังคอนโซลกลางเบาะหน้า มันจะเป็นช่องแอร์ครับ ตัวแอร์สามารถปรับอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวาได้ ถัดมาจะเป็นที่วางแก้วครับ มันสามารถใส่แก้วขนาด 32 ออนซ์ได้ หรือบางคนอาจจะเอาเป็นเก๊ะใส่ของก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นเก๊ะใส่ของครับ แบ่งออกเป็น 2 ช่อง แต่ช่องนี้สามารถใส่แก้วได้นะ มันวางแก้วขนาด 32 ออนซ์อย่างเยติได้ และมีช่องเสียบ DC outlet มาให้ 1 ช่องครับ เบาะแถว 2 นั่งเต็มก้นครับ แต่มันนั่งจม พนักพิง องศากำลังดี แต่ว่ามันแข็งไปนิดนึงครับ แล้วก็มันโอบกระชับตัว ความรู้สึกโดยรวมในการนั่ง ผมว่ามันนั่งไม่สบาย ถ้าเทียบกับ E class นะ E class เบาะแถว 2 ดีกว่าครับ หัวหมอนมีแค่เอาไว้ใช้งานครับ แต่ใช้ไม่ได้ดีนะ ตำแหน่งในการนั่ง ถ้าผมจะพิงหัวหมอน หลังมันจะตุงครับ เพราะฉะนั้นต้องเลื่อนตัวไปข้างหน้าหน่อย ถึงจะพิงหัวหมอนได้สบาย Headroom มีอยู่น้อยมากครับ มีอยู่แค่ 4 นิ้วเอง Legroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ พื้นที่วางเท้ามีอยู่แต่ไม่เยอะครับ เพราะว่ารางเบาะด้านหน้าค่อนข้างต่ำ ถ้าเราปรับต่ำสุดรางเบาะมันก็จะแคบลงไปด้วยครับทำให้เราสอดเท้าเข้าไปไม่ได้ มันเข้าไปได้แค่นิดเดียวนะ แต่มีพื้นที่วางเท้าไหม มีครับ ขยับเปลี่ยนอิริยาบถได้ ที่พักแขน มองว่าเล็กไปนิดนึงครับ เท้าแขนไม่พอดีมันสั้นไปหน่อย แต่วัสดุที่ให้มาดีมากนะ นุ่ม จะมีที่วางแก้วมาให้อีก 2-3 ช่องนะครับ แล้วแต่เลือกใช้งาน มันไม่สามารถใส่แก้วขนาด 32 ออนซ์ได้ครับ ยกเว้นตรงกลางนะ ทางฝั่งด้านซ้ายและด้านขวา มันสามารถใส่แก้วขนาด 22 ออนซ์ได้เท่านั้นครับ ด้านใน เป็นเก๊ใส่ของครับ ที่วางปากกาที่วางนามบัตร อันนี้จะวางลูกอมนะ หรือว่าของกระจุกกระจิก และ ใส่สมุดโน้ต หรือวางโทรศัพท์ก็ได้ครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 2 จุดครับ คันนี้นั่งได้แค่ 4 คนนะ คนที่ 5 นั่งไม่ได้ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 3 วิธี 1. สวิตช์ในห้องโดยสาร 2. สวิตช์ที่ฝาท้าย และ 3. ที่รีโมทครับ กดค้างประมาณ 3 วิ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด 565 ลิตร มันกว้างและยาวครับ แต่ความสูงเนี่ย จะน้อย จะเห็นได้ว่าไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ ที่ฝาท้ายมีไฟเตือนให้ 1 ดวงนะครับ ว่าเปิดฝากระโปรงอยู่ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านขวามือมีตะข่ายเก็บของให้ ยางอะไหล่และที่เก็บเครื่องมือ จะอยู่ตรงนี้ครับ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับ สำหรับเครื่องมือและแม่แรงจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ สำหรับทางด้านขวามือจะเป็นแบตเตอรี่นะ ชายน้ำคันนี้ยังกริบๆนะ ปากทางเข้าค่อนข้างแคบตามสไตล์รถท้ายสั้นครับ ขนาดกระเป๋าอยู่ด้านหลัง ยังสามารถเข้ามานอนได้สบายๆเลยครับ ข้อดีข้อที่ 1 ในเรื่องของความ luxury ครับ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีความ luxury มากและ luxury ทั้งคันนะ ทั้งภายนอกและภายใน ข้อที่ 2 รูปโฉม รูปทรง ยังดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย ใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ดูเคอะเขินครับ ข้อที่ 3 อัตราเร่งดี ตอบสนองดี ขับขี่สนุก มันสามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ ข้อที่ 4 เครื่องและเกียร์ทนทานในระดับหนึ่งเลยครับ ข้อที่ 5 ออปชั่นล้นมากๆ มีทุกอย่างที่ในรถที่มันควรมีครับ ข้อเสียข้อที่ 1 อัตราสิ้นเปลือง เครื่องยนต์ขนาด 3.5 ลิตร ถ้าติดแบบสนิทในเมือง มันกินดุมากครับ ข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องเบาะแถว 2 ครับ มันนั่งได้แค่ 2 ที่นั่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ headroom เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์แบบ Coupe ครับ headroom ด้านหลังเลยค่อนข้างน้อย ข้อที่ 3 รถเดิมๆหายากมากครับ เพราะว่ารถในบ้านเราไม่ค่อยมีเยอะนะ จังหวัดที่ผมเห็นเยอะที่สุดเนี่ยโดยส่วนตัวเห็นบ่อยๆก็คือที่นครปฐมครับ ไม่รู้ว่าทำไมรถรุ่นนี้อยู่ที่นครปฐมเยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันครับ ควรจะเติมน้ำมันตามสเปค เพราะว่าจากที่ลองใช้งานดู ถ้าเติมน้ำมันผิดสเปค เครื่องมันจะสั่นครับ ข้อที่ 4 ช่วงล่างมันไม่ได้นุ่มนวลอย่างรถซาลูนนะ เพราะว่ามันเซ็ตความเป็นสปอร์ตใส่เข้าไป มันจะมีความแข็งกระด้างอยู่พอสมควรครับ ข้อที่ 5 โดยส่วนตัว ผมมองว่ามันเป็นรถที่2+2 มากกว่าเป็นรถ 4 ที่นั่งครับ อาการประจำรุ่นส่วนใหญ่มันจะเสียตามอายุงานครับ แต่จะมีอะไหล่บางตัวที่ค่อนข้างเสียบ่อย ข้อที่ 1 ก็คือ balance shaft ครับ ข้อที่ 2 แกนพลาสติกของลิ้นวาล์ว ID ชอบแตกครับ ข้อที่ 3 เซนเซอร์โทนิก SBC เสียง่าย ข้อที่ 4 เกี่ยวกับ idle gear ครับ ข้อที่ 5 โซ่ timing ตามอายุงาน ข้อที่ 6 ก็คืออุปกรณ์ภายในรถครับ เช่นผ้าหลังคาที่ชอบหลุดลุ่ยบ่อยๆ และพวกแผงคอนโซลลอก อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 6-8 กิโลลิตร นอกเมือง 11-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 9-11 กิโลลิตรครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออกมีอยู่ 2 ตัวครับ 1. Audi A7 ตัวที่ 2 BMW Series 6 E63 ครับ ราคามือ 1 มือ 2 มือ 1 ตอนที่เป็น grey market เท่าที่จำได้อยู่ที่ 7.8 จนถึง 8.3 ล้านสำหรับราคามือ 2 ณ ปัจจุบัน เริ่มต้นที่ 5.5 จนถึง 7.5 แสนครับ กับ Mercedes-Benz C219 ส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถสนอง need ครับสำหรับใครที่กระเป๋าหนัก และเป็นคนที่ไม่มีข้อจำกัดทางด้านการเงิน ผมมองว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจมากครับ เพราะคุณจะได้รถสมรรถนะราคา 8 ล้าน ในราคาปัจจุบันที่อยู่หลักแสน ขับดีนะครับ ช่วงล่างดี อัตราเร่งดี รถดึงๆ มันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานครับ เอาเป็นว่าคนที่ใช้รถรุ่นนี้ได้ โดยส่วนตัวไม่น่าจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันมากนัก ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ C129 ต้องบอกว่าชอบครับ ลุงชอบ ชอบในที่นี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ดีไซน์แล้วนะ และพอมาขับเองเนี่ย ความรู้สึกในการมาขับ มันเป็นอย่างที่คอนเซ็ปต์เขาบอกไว้จริง ๆ ครับ มันคือ Coupe นะครับ แล้วก็บวกกับ Sedan จริง ๆ ในความรู้สึกในการนั่งเนี่ย เวลาคุณนั่งปุ๊บคุณขับ คุณจะรู้สึกถึงความสปอร์ตครับ ช่วงล่างที่ firm แข็งไม่ได้นุ่มนวลแต่แน่นนะหนึบ ความสบายอย่าง Sedan อาจจะลดน้อยลงไปนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับรถตัวที่เป็น Coupe มันดีกว่าครับ มันเป็นรถที่อยู่กลางๆ พอดีจริงๆ เสา A เสา B เสา C ไม่มีปัญหาครับ เวลาเข้ามาใช้งานเองที่ไม่ชอบมากที่สุดก็คือน่าจะต้องเป็น headroom ของเบาะแถว 2 ที่ดูมันต่ำมาก และตำแหน่งในการนั่งครับ เนื่องจากว่ามันเป็น Coupe เนาะคอนเซปต์ของมัน การนั่งมันจะดูเหมือนต่ำครับ แต่เบาะมันปรับได้ไหมปรับได้แต่ปรับขึ้นมามาก headroom ด้านบนเราก็จะหายไป เวลาผมขับเอง ผมขับเบาะต่ำสุดครับ ในการนั่งก็จะรู้สึก มันไม่ได้มีความรู้สึกขับแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกว่า W211 นะ ไม่ได้ดูแตกต่างฮะ แต่มันแค่มีความสปอร์ตมากกว่าเท่านั้นเอง ลองตัดสินใจกันดูครับ